ดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ แอดมินขออนุญาตรีวิวอีกเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งอยากให้ทุกท่านรู้จักถ้าท่านมา เที่ยวนะครับ หรือเดินทางมาเขาค้อ มาผาตัดมาอะไรก็แล้วแต่นะครับทลสองสามศูนย์สี่เส้นน้ำตกวชิรธารแล้วก็ไปโผล่ทลยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเส้นทางตัดได้อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ก็อีกเป็นทางเลือกแต่ถามว่า เส้นทางเป็นยังไงนะครับ ก็เอาเรื่องเส้นทางหนึ่งเหมือนกันก็ไม่แพ้สองหนึ่งเก้าหกนะครับ ประมาณนั้นแต่อยากให้สบายที่สุดก็ไปทลสิบสองครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกัน
ครับ The People ครับขออนุญาตอธิบายเส้นนี้สักครู่นะครับ จะได้เข้าใจเรารีวิวคือจากจุดนี้นะครับ สองหนึ่งเก้าหก ผ่านน้ำตกธารทิพย์แต่เราไม่ได้เลี้ยวเข้าไปนะนะครับ เราวิ่งตรงตรงออกมาที่เส้น ยี่สิบเอ็ด ก็คือตามคลิปนี้นะครับ โดยปกติถ้าท่านจะไปเขาค้อนะครับ ทางง่ายๆที่สุดแนะนำก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ออก บายพาสตรงนี้นะนะครับ แล้วก็จะมีปตทอยู่ตรงนี้แหละเป็นจุดสังเกต ออกจากบายพาสนะครับ ท่านก็วืดนะครับ เส้น สิบสอง นะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว แล้วก็แยกแคมป์สนซ้ายลงมา เส้นนี้คือเส้นที่วิ่งสบายที่สุดนะครับ เพราะถนนสี่เลนตลอดสาย เส้นที่หนักเอาการนะครับ ก็คือนางั่วนะครับ สองหนึ่งเก้าหก ตัดมานี่ท่านก็จะโค้ง โค้งเห็นไหมครับ สังเกตว่าโค้งเนาะ นะครับ แต่ตรงนี้คือตัดตรงกลางนะ ก็คือเอาเรื่องเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับผม
ถนนก็จะมี ลักษณะนะครับ ไม่มีหลายทางนะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับแอดจะ ยึดเส้นเหลืองเป็นหลัก เพราะว่าถ้าท่านยึดเส้นขาวก็อาจจะล่วงหล่นลงทางได้นะครับ ยึดเป็นหลักอ่ะก็อาจจะต้องมีเหยียบมีคล่อมบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะคล่อมเลนไปตลอดนะนะครับ ประมาณนั้นนะ ไม่เห็นอย่ากินเลนนะครับ อ่าถ้าเห็นแล้วก็ใช้วิจารณญาณครับ เส้นนี้รถมาได้หมดนะครับ ทุกประเภท ก็อ่าก็จะเป็น อ่าถนนนะครับเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ แล้วก็จะตัดออกเส้นทางหลักได้นะครับ อันนี้ดีแล้วนะครับ มีการตัดต้นไม้ใบหญ้านะครับแอดมินเคยมากลางคืนนี่โอ้ยรกนะครับ กิ่งมงกิ่งไม้เข้ามาอ่าข้างในกันเลยทีเดียวนะ ประมาณนั้น เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่คนชอบถ้าอ่าชอบท่องเที่ยวเส้นทางภูเขานะ นะลองมาดู ลองมาสัมผัสดูกลางคืนท่านมาก็วิ่งโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลเลยนะครับนะประมาณนั้นครับ เส้นทางสองหนึ่งเก้าหกนะครับ ที่เป็นเส้นทางเขาค้อที่ตัดออกอ่าโซนโซนนางั่วเพชรบูรณ์เนี่ยก็ อาจจะรถเยอะนะลองเส้นนี้เส้นนี้แต่ยังไม่ถึงนางั่วนะครับ อ่าก็อาจจะต้องไปยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยวขวาเข้านางั่วอีกนิดหน่อย แต่ก็ทำให้ท่านนะ ได้ unseen กับถนนอีกเส้นทางหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องไป อารมณ์เสียหรือหัวเสียกับ ปริมาณรถเยอะๆที่ลากเบรกยาวๆเสี่ยงเบรกไหมนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะที่ มีมาให้ทุกท่านได้เลือก นะครับประมาณนี้ ก็จะมี ภูเขา นะครับสลับซับซ้อนเช่นเดียวกันนะครับ เป็นถนน unseen อีกเส้นหนึ่ง จริงๆผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็น กลางคืนนะก็ วันนี้ได้โอกาสนะครับขอตัดส่วนสองหนึ่งเก้าหกผมเคยรีวิวไว้ประมาณน่าจะ สองสาม คลิปแล้วนะครับ รีวิวกับหมอเป้ไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็รีวิวเองด้วยอีก สองสาม คลิป นะท่านก็ไปติดตามชมกันได้ก็เอาเรื่องอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ นะส่วนโอ้หลุม <laughs> หลุมระเบิดนะครับส่วนตัวผมนะครับ ก็ชอบเส้นนี้นะ ตรงนี้ก็อ่าได้นะครับก็ตัดออกไปสองหนึ่งเก้าหกได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าก็จะไปโผล่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะโซนนะใกล้ๆกับไปรษณีย์เขาค้อนะครับก็ตัดออกเช่นเดียวกันถ้าท่านจะไปรษณีย์เขาค้อก็ ตัดออกตรงนู้นได้เลยนะครับ ที่นี่โค้งจะค่อนข้างกระชับนะครับ ความชันก็ใกล้เคียงสองหนึ่งเก้าหกนะครับ แต่มันสนุกตรงที่ว่า อ่ามัน ป่าดงดิบ <laughs> วิ่งผ่านป่าวิ่งผ่านอะไรนะครับก็ จะประมาณเนี้ยนะครับ สูงชันคดเคี้ยว นะก็อยากให้มีความชำนาญนิดนึงนะครับใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกนะครับกลางคืนผมก็ไม่ได้แนะนำให้มาเส้นนี้นะครับ มันเปลี่ยวเกินไปนะครับ แต่ถามว่าพอจะมีรถวิ่งไหมก็มีมีรถอ่า เขาเรียกอะไรล่ะรถคอกรถขนของก็มีวิ่งอยู่นะครับจะสังเกตว่ารถลงดิ่งตลอดแล้วก็เสียงเครื่องผมบึ้งบึ้งนี่คือใช้ engine brake ช่วยนะครับ นะ อย่าเบรกลากยาวนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่าอย่าให้รอบเครื่องมันขึ้นไปจนถึงขีดแดงนะครับเดี๋ยวน้ำมันเกียร์อาจจะเดือดด้วยถ้าได้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะหรือถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็อาจจะ อ่าผ้าคลัตช์ไหม้ได้นะครับโอ้ตรงนี้ มีอ่า โค้งนี้มีการทำถนนเพิ่มนิดหน่อยนะครับ นะครับถนนสวย วิวงามมันเขียวด้วยครับช่วงนี้แต่ช่วงกลางคืนมันเปลี่ยวนะผมไม่แนะนำ กลางวันมาได้นะครับ ระวังแล้วกันว่าถ้าท่านอยู่โซนไปรษณีย์เขาค้อโซนเขาค้ออะไรต่างๆจะบอกตัดเข้ากรุงเทพนะครับมันจะพามาเส้นนี้ก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างหรือถ้าคนต้องการที่จะท่องเที่ยวก็อ่า มาได้เลยครับ ไม่ได้ติดขัดปัญหาแต่อย่างใดนะครับ คนที่มีความชำนาญหรือชอบทางแบบแอดอยู่แล้วก็มาได้เลยครับ รถมีมาเรื่อยๆอยู่นะครับ กลางวันนะครับ ไม่เห็นอย่าไป คอมเลนนะครับ ประมาณนั้น ก็บางโซนก็จะมีขยายถนนด้วยนะ นะครับ พอให้เห็นหลายทางไม่เห็นหลายทางเราก็ชิดไป นะครับ เป็นถนนสวยอีกเส้นหนึ่งนะครับ แต่ก็ขอให้มีความชำนาญหน่อยนะ ประมาณนี้ ถ้าเป็นฝั่งที่มาจากเพชรบูรณ์หรือมาจากนาง่วเนี่ยก็จะเป็นขึ้นเขานะครับ แต่ถ้ามาฝั่งจากฝั่งเขาค้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางลงนะครับ ก็ ควรจะใช้เกียร์ต่ำช่วยเบรกหรือ engine brake นะครับ ให้เป็นนะ ดูนะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับคดเคี้ยว แล้วก็ที่มีรอยปะรอยอะไรเนี่ยคือถนนมันแยกนะครับ ก็แสดงว่า ช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าฝนตกเนี่ยให้ชะลอความเร็วด้วยเพราะโอกาสถนนลื่น มีสูงมากนะครับ ตรงนี้นะครับพอถึงสามแยกที่จะออกน้ำตกวชิรธารตามที่แอดมินบอกว่าที่จะออกไป ไปรษณีย์เขาค้อไปอะไรต่างๆตอนนั้นมันสองสามศูนย์สี่นะครับพอเรามาเจอตรงนี้ก็จะเป็นสองสามศูนย์สองนะครับ ประมาณนั้นประมาณว่าสองสามศูนย์สี่เนี่ยเป็นเส้นสั้นๆนะแต่สองสามศูนย์สองเนี่ยจะเชื่อมเป็นเส้นหลักนะครับ เชื่อมต่อ ระหว่างสองหนึ่งเก้าหกนะครับ ซึ่งเป็นเส้นหลักของเขาค้อเชื่อมออกมาทรยี่สิบเอ็ดนะครับเส้นเพชรบูรณ์นะ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาท่านวิ่งบนสองหนึ่งเก้าหกท่านวิ่งออยู่ฝั่ง ในเมืองนะครับของเขาค้อเวลาท่านวิ่งสองหนึ่งเก้าหกท่านจะเห็นขวามือที่เป็นหมอก นะครับใหญ่ๆหมอกเยอะๆแล้วก็เป็นป่าเขียวๆเป็นภูเขายอดสูงๆนะครับ คือภูเขายอดนี้แหละ นะ เขาค้อนั่นเอง <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนขึ้นละนะครับ พอขึ้นเสร็จปุ๊บก็ลงอีกช่วงหนึ่งก็ลงนางั่วแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ชันเท่ากับสองหนึ่งเก้าหกนะแต่คดเคี้ยวนะครับ ไม่แพ้กัน นะครับ ที่ดีกว่าคือการจราจรไม่ได้คับคั่งอะไรข้อเสียคือมันเปลี่ยวนะครับ ดูความเอ่อ เวิงวางอันไกลโพ้นนะครับ เสียงตึ๊ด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 ที่ดังคือเสียงอ่าระบบเตือนออกนอกเลนนะครับบางทีเข้าใกล้มันก็เตือนแล้วนะครับ เวลาเบรกอย่าเลียให้มันค่อยๆนะ เบรกก็เบรกไปเลย นะครับ ให้มันอยู่ในระดับที่เราควบคุมรถได้แล้วก็ปล่อย เรียกว่าเบรก ปล่อย เบรก ปล่อยครับ โซนนี้นะครับ ถ้าเป็นบ้านคนหรือบ้านชาวบ้านกลางคืนท่านไม่ได้เห็นหลอดไฟใหญ่ๆหรืออะไรต่างๆ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ โซนนี้ อ่าจะไม่มีไฟฟ้าเข้ามานะครับ ไฟก็จะน่าจะเป็นไฟ โซลาร์เซลล์หรือไฟอะไรต่างๆนะ หรือว่าอาจะเป็นไฟที่ต่อมาจากถนนอีกเส้นหนึ่งอีกโซนหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้มีแบบแนวเสาไฟให้ดันดูนะ เราจะขึ้นยอดเขาอีกยอดนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนถ้าท่านมาเส้นนี้นะ ก็จะมีสังเกตวัดเนี่ยแหละครับ เป็นแบบแนวไกลๆที่พอจะเห็นมีความสว่างกลางคืนนะว่าเอ้ย ครับ เป็นกลางวันก็เป็นเรื่องธรรมดาไปเลยนะครับกลางคืนนี่ก็โอ้เปลี่ยวน่าดู นะ มันต้องจัดครับต้องจัดก็จะลงเขาเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับนี่ก็จะลงยาวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะโค้ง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  <laughs> วิ่งผ่านป่าไผ่ป่าอะไรต่างๆนะ เป็นป่าต้นน้ำนะครับ ที่ไหนมีไผ่ที่นั่นมีน้ำครับ ดูถนนนะครับ เห็นรอยแยกของถนนไหมครับแสดงว่าถนนเส้นนี้มันมีมีความชุ่มชื้น มีความ เย็นสะสมอยู่นะครับ ก็คือเนื่องจากอาจจะเป็นความสูงนะครับ ความชุ่มฉ่ำของพื้นที่ของภูมิประเทศโดยรอบอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้ถนนนะครับ แยกออกอะไรออกนะ ถ้าฝนมานี่ระวังด้วยนะครับ มีความลื่นสูงมาก มาตรงนี้ก็ท่านอาจจะหูอื้อเอาได้ง่ายๆนะครับ เพราะลงเขาต่อเนื่องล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 งแล้วลงอีก นะ ถ้ามา ช่วงนี้ นะครับ เหมือนกันท่านไปสองหนึ่งเก้าหกท่านก็จะเป็นขาลงเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาค้อนั้นเป็น อ่าโซนนะครับที่ อ่า เขาเรียกอะไรที่สูงนะครับ สุด เวลาท่านจะขึ้นมาเขาค้อท่านก็ไม่ว่าท่านจะมาจากทางไหนท่านก็ต้องขึ้นหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสิบสองนะครับ หล่มสักพิษณุโลกเอ่ยนะครับ หรือเส้นเขาค้อนางงัวเอ่ยหรือว่าจะเป็นเส้นนี้นะครับ ก็นะครับโซนนี้ก็จะมีเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็จะมาจากฝั่งเพชรบูรณ์นี่แหละฝั่งตัวเมืองเนี่ยนะครับ ประมาณนั้น ก็เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นกลางนะครับ ถ้าเป็นเส้นขวานะเส้นกลางที่นี้คือเส้นทางระหว่าง อ่า ตัวเพชรบูรณ์นะครับ ตัวเมืองเพชรบูรณ์มาอำเภอเขาค้อซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดฮิตของ อ่า คนเมืองนะครับ ประมาณนี้ที่จะมาเที่ยวกันนะ ก็ ด้านขวานะครับก็จะเป็นสองหนึ่งเก้าหกนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเส้นสิบสองหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นกลางนะ ก็คือพูดง่ายคือตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ผ่านเขตป่าไม้นะครับ เป็นหลักเลย นะ เอาง่ายๆก็คือจะเป็นโซนน้ำตกเส้นน้ำตกทานทิพย์นั่นแหละครับ นะ อ่า ประมาณนี้ อันนี้นะครับด้านซ้ายก็จะไปหล่มสักด้านขวาก็จะไปเพชรบูรณ์นะครับ ก็มันยังไม่ใช่เส้นสิบอันนี้เขาเรียกว่าเส้นยี่สิบเอ็ดนะครับเส้นนี้จะเป็นอ่าเส้นเลียบนะครับ เส้น หลัก ไม่ว่าจะเป็นเส้นยี่สิบเอ็ดเอยนะครับหรือตัดเส้นสิบสองเอยนะครับก็จะย่อเวลาได้ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นถนนสายรองนะครับ จากจุดนี้ไปเพชรตัวเมืองเพชรบูรณ์ก็ยี่สิบกว่ากิโลนะครับไม่ไกล นะ สองเจ็ดแปดนะครับมันจะมีแยกยงแยกเยอะอะไร เราไม่สนตรงอย่างเดียวมุ่งหน้าเพชรบูรณ์นะครับอ่าผมก็ เปิดนะครับ น้อง Google Map เป็นเพื่อนด้วยนะครับเพื่อดูอ่าลายดูเส้นอะไรต่างๆนะครับ ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นถนนอุโมงค์ต้นไม้ที่สวยอีกเส้นหนึ่งนะครับ ช่วงกลางคืนที่วิ่งผ่านตรงนี้ก็เออ รู้สึกให้ความรู้สึกว่าแบบเย็น เยือกดีเหมือนกันนะครับกลางคืน อ่าอุโมงค์ต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้เก่าแก่เป็นร้อยปีอะไรประมาณนี้ครับ นี่นะก็จะมาเจอเส้นยี่สิบเอ็ดด้านหน้านะครับเราก็จะต้องอ่าเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์นแล้วกลับเข้าเพชรบูรณ์เนาะ ก็น่าจะได้ไอเดียนะครับระยะทางสั้นๆครับผมไม่ไม่ไกลมากเลยนะครับน่าจะได้ไอเดียประมาณร่วมๆอ่ายี่สิบกว่ากิโลนิดๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับใครจะไปอุทยานแห่งชาติน้ำนงน้ำหนาวอะไรต่างๆก็ออกไปซ้ายไปนะครับหรือหล่มสักหรือภูทับเบิกก็ซ้ายไปไปเพชรบูรณ์ก็ขวานะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสามแยกนะเราต้องไปยูเทิร์นนะน่าจะได้ไอเดียครับผมเอ้าเอ้า CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับเดี๋ยวเรายูเทิร์นสักครู่หนึ่งก็จะไปเจอแยกสองหนึ่งเก้าหกเหมือนกันที่มาจาก เขาค้อนางั่วนะครับ หวานเจี๊ยบครับผม
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะในวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย